สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะเดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะพามาอัปเดตนะคะค้างบัวนะคะ ค้างบวบนะคะบวบที่เราปลูกไว้นะเพื่อนๆเนาะ อ่าที่เห็นอยู่นี้นะก็คือแต่งร้านนะคะแต่งค้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูถั่วก่อนเรามาดูบวบก่อนโทษทีนะคะ เรามาดูบวบนะคะไม่ใช่ดูถั่วนะคะ นี่บวบที่เราปลูกไว้นะคะเพื่อนๆลองมาดูนะ นะคะช่วงนี้ฤดูฝนนะคะปลูกอะไรก็งามนะเพื่อนๆนะคะ บวบก็เป็นพืชที่ปลูก ปลูกได้ดีนะคะปลูกสวยปลูกงามใน ฤดูฝนนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะอันนี้คือบวบของเรานะคะ บวบเราจะสวยงามประมาณนี้นะคะเพื่อนๆลองมาดู นะคะนี่เป็นบวบเหลี่ยมนะคะ บวบเหลี่ยมชนิดลูกยาวนะเพื่อนๆเนาะประมาณสามลูกกิโลนะคะ นี่บวบเหลี่ยมนะคะพาเพื่อนๆมาชมนะ บวบนี่เราต้องทำค้างให้เขานะคะค้างก็ไม่ยากนะคะทำไม้ ทำไม้ปักนะคะแล้วก็ข้างบนก็ สานกันแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ บวบของเราก็ชอบนะคะ แบบนี้เลยเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนะคะ ฤดูฝนนี่อะไรก็งามนะเพื่อนๆลองมาดูอันนี้เป็นบวบที่เราปลูกไว้นะคะ นะคะ บวบนี้เขาจะเป็น พืชนะคะไม้เลื้อยนะคะไม้เถานะคะ ถ้าเขา ถ้าเขาเลื้อยขึ้นบนนะคะเขาก็จะ สวยงามนะเพื่อนๆนะคะเขาก็จะสวยงามแล้วก็ ออกดอกออกผลได้ดีนะคะแต่ถ้าเราปลูก แล้วเราไม่ทำค้างให้เขานะคะเขาก็จะไม่สวยเท่าไหร่เนาะเพื่อนๆเนาะ เขาจะต้องได้ค้างแบบนี้ขึ้นค้างนะคะเพื่อนๆ จะทำค้างแบบไหนก็ได้นะคะ จะทำค้างแบบไหนก็ได้ให้เขาขึ้น นะ ปลูก ปลูกแล้วก็พยายามเอาไม้นะคะ เอาไม้ให้เขาเตะไต่ขึ้นไปนะเพื่อนๆเนาะ นำพาวันนี้พามาดูบวบนะคะบวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมนะคะพันยักษ์นะเพื่อนๆเนาะ บวบเหลี่ยมพันยักษ์นะคะ ดูข้างล่างก็เป็นผักกาดนะคะข้างล่างก็เป็นผักกาด แถวนี้ก็จะมี แถวนี้จะมีประมาณที่ปลูกไว้จะมีประมาณ ห้าสิบหลุมนะเพื่อนๆเนาะเราก็เก็บได้ทุกวันนะคะ เก็บได้ทุกวัน เป็นบวบนะคะ เก็บได้ทุกวัน เดี๋ยวพามาดูค้างบวบวิธีปลูกก็ไม่ยาก ทำเป็นหลุมเข้านะคะแล้วก็เอาไม้ให้เขาไต่ ไม้เขาไต่แล้วก็ทำค้างนะคะ เราจะปล่อยให้แก่นะคะถ้าแก่ก็จะกินไม่ค่อยอร่อยนะคะเนาะเพื่อนๆ พามาดูบวบนะคะบวบเหลี่ยม นี่คือลูกของเขานะคะยาวมากเลย ความยาวก็น่าจะประมาณหนึ่งศอกศอกกว่าๆนะคะเพื่อนๆศอกกว่าๆนะคะบวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยม กำลังโตเลยนะคะเพื่อนๆลองมาดูเนาะพาเพื่อนๆมาชม กำลังโตนะคะบวบกำลังโต ตรงนี้ เนี่ย ข้างใต้ก็เป็นผักนะคะเพื่อนๆบวบนี่ก็เป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำมากเท่าไหร่เนาะ นะคะ กำลังเลยนะคะสำหรับปุ๋ยที่ใช้นะคะก็จะใช้ปุ๋ย สูตรสิบห้าเสมอกันนะเพื่อนๆสูตรสิบห้าเสมอกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ สวยงามนะคะเพื่อนๆลองปลูกดูนะคะ อย่างน้อยต้องมีค้างให้เขานะคะการปลูกบวบ ช่วงนี้หน้าฝนก็ อะไรก็งามนะคะบวบก็จะงามช่วงนี้แหละ นะคะเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมเนาะ กำลังติดลูกเลยนะคะ ค้างก็ไม่ยากนะคะเป็นไม้ไผ่นะคะทำเสา แล้วก็ทำข้างบนนะคะเอาไม้มัดข้างบนเข้า อ่าตรงหลุมก็ใช้ท่อเอสลอนนะคะ ท่อเอสลอนลงไปเพื่อไม่ให้เสาผุนะเพื่อนๆเนาะ